อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยบนลืมดับบัลลับบัลลับดับดับบิดบับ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 ดีบับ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 ดับบิดับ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 บิดับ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 บิดับเว้ย
เอาหายไปแล้วหายไปแล้ว
อุ้ยใครทำอะไร โอ้ โอ้ โอ้เจ็บแทน
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเจ็บแทนเลยโอ้
อย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกู อย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกู
ทำไมเสียงมันป่าเถื่อนจังเลยอะ
อย่ามายุ่งกับกู
เฮ้ยติดแล้ววะ
อย่ามายุ่งกับกู อย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่กับกูอย่ามายุ่กับกูอย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกู
เฮ้ยกูเห็นไอ้เน็กแล้ว
เฮ้ยเหี้ย
เออบักบัก
ประตูบัก
เฮ้ย
ช่วยกูด้วยบัก
ประตูบักประตูบักไอ้สัตว์ประตูบัก
บักบัก ช่วยกูด้วยบักบักช่วยกูด้วยบัก
ตายหรอก
ปิดดิ
อ้า บนลืมบับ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 ดีบับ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 ตับมีดับตับตับตับมีดับ
เยอะ
ไอ้เก๋ออกไปไอ้เก๋ เออมันก็รีบซื้อจะได้ดิ้นเล่นกัน
ฉันจะปล่อยแกไป
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไร
ใครเสกอะไรอ่ะ
ใครเสกอะไร
ไม่กูต้องซื้อเขาเลยทอนน้ำตากูอะไร
วันวาน หรือวันวานกันทุกคน
อะไรเนี่ย บักวัน
ตาจะแชร์คอ
บักวันไอกาในน่ะ69 รูปี
อุ้ย
เฮ้ย
ไอ้นี่มันหาเราไม่เจอ
หาไม่เจอหรอก
โง่
ห้องนี้มีอะไรที่ผ่าน
ไปลูกพี่
เอ้ย
อ้าวเออไอ้เรื่องขอเรื่อง
มันเริ่มดับดับมันเริ่มดับนี้ดับดับมือดับนี้ดับมันนี้ดับดับนี้ดาว
ขอแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เกเอาไปไอ้เกไอ้เก ไอ้เก โอ้ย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  มันโหดอย่างวะไอ้เหี้ย เอ้ามันโนคลิปได้นี่หว่า
ว่าไงนะ
ไอ้
เออ
ไอ้เหี้ยจะบอกทำไมวะ
เออ
อ้าว
เออ
โนคลิปกันเหรอโนคลิปกันเหรอ
เอ้ากูได้ว่ากดตัววีเปิดไหมไอ้เหี้ย
เออ
โนคลิปกันเหรอ
เออ
อะไรวะ
อ้าว แม่งหายไปแล้ววะ
เฮ้ยเว็บไปราคาถูกสกิลอีถูก888คุย
เว็บราคาถูกเนี่ย
อ้าวหายไปแล้ว
เล็ก หาไม่เจอ
ไอ้เหี้ยกูจะปรุงยาไอ้สัตว์กูจะปรุงยาไป กูจะปรุงยา
ยา
เออบอลลูนดับดับดับบอลลูนไปดิโอ้
ดูว่าชอบ
ไปโอมาสับเบล ใช่ไม่รู้ อ๋อ มึงโลกมันทำ
เอ้ยเอ้ยโคตรอุบาทเลยอ่ะ
อยู่ไหนกันเลย
ไฟไหม
เออ
อุ้ย เออมันลืมดับดับ เอ้ยเกิดเหี้ยตรงนี้เนี่ยโคตรใกล้เลยเหี้ย
ทำอะไรกัน โอ้ย
อะไรจะกินบะหมี่กัน
กินบะหมี่ไง
กินก่อนกินก่อน
จะกินบะหมี่แพ็กเกจด้วยว่ะ
แพ็กเกจแพ็กเก
ว้า
จแพ็กเกจแพ็กเกจ
บนร้องเพลงกูบนรูปดับเอา
ตราลาเล่หรือตราลาล่า
เฮ้ยใครอ่ะ
เฮ้ยมันกูสู้
เอ้ยใครอ่ะใครโอ้ย
อุ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยบนรูปดับบัลลับบัลลับไม่ดีบับบับบัลลับโอ้มันแม่นยังวะ
กูปลอดภัยกูปลอดภัยละ
ไม่บอกเฮ้ยใครอ่ะ
อีกคนหนึ่งไหนเอ่ย
ไม่บอก
ใคร
ไอ
ใคร
ไอคนชื่ออ๋ออยู่ไหนน่ะไอคนชื่ออ๋ออยู่ไหน คนชื่ออ๋ออยู่ไหนจ๊ะ
มึงหาคนชื่อออกไม่เจอเลย
โอ้ ยโดนตา
คนชื่ออ๋ออยู่ไหนจ๊ะ
อันนี้
อ๋ออะไรไม่มี อ้า
มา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 
โอ้หาย
เฮ้ยอยู่นี่
ไอ้เหี้ยมันมายังไงวะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอาตายกันหมดตีเลยไอ้เหี้ย
หายหมด
เหี้ย
ไอ้เหี้ยมาตอนไหนวะ แพ็กเกจนี่หว่า
อาร์ตปืนลมอาร์ตปืนลม
อาร์ตปืนลง
ไม่ใช่พี่อาร์ดีกว่าแพ็กเกจดีกว่าเมื่อกี้
อยู่ไหนกันเอ่ย
ฮะ
แพ็กเกจดีกว่ากูเมื่อกี้กูเพิ่งเห็นผ่านไป
นี่กะเก้าอี้ไว้เหี้ย เจอตัวไหนแล้ว
โอ้ยโอ้ยเจ็บแทนโอ้
ไปแล้ว
มึงอยู่ไหนกันมึงอยู่ไหนกัน
เปลี่ยนด่านไอ้เหี้ย
สามคลิกเลยเหรอวะ
มารินฟอร์ดโอ้
เปลี่ยนด่าน
อะไรอ่ะ
เป็นด่านไหม
เอ้ย วันลืมดับบัลลับบัลลับบิดดับดับดับดิดับดีบับบับบิดับบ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 ิดับบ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 ิดับ บับบับบับบิเลิฟเลย
อะไรวะน่ะ
เออนั่นแหละนั่นแหละไปเลย ไปเลยไอ้ก้างตัวดำ อ้า
เฮ้ย ไปไหนไปไหน ไปไหน
วันลับบิดับดับดิดับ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 ดิดับดับบิดับบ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 ิดับบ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 ับ ออกไปไอ้เกไอ้เก ไอ้เก ออกไป เอ้ยออกไป